สำหรับรายวิชาทฤษฎีดนตรีตะวันตก สาม นะคะ เนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องของ Neapolitan sixth chord นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Neapolitan sixth chord มันคืออะไรนะคะ Neapolitan sixth chord จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากความนิยมที่จะใช้กันในกลุ่มของพวก composer ชาวอิตาเลียนนะคะ หรือกลุ่มอิตาเลียนโอเปร่านั่นเองนะคะ เขามักจะใช้คอร์ดนี้ แล้วก็ไอคอร์ด Neapolitan เนี่ยมันก็มาจากพวก composer ที่อยู่ในเมืองเนเปิลในอิตาลีอะค่ะเเมืองเนเปิลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเรียกว่า Neapolitan นะคะอ่ะมาดูกันว่ามันคืออะไร ตามตาม progression chord ปกติเนี่ยที่เราเคยรู้มาถ้าตาม pattern ตามแบบแผนจริงๆมันจะเป็นกลุ่ม สาม กลุ่มด้วยกันถ้าจำได้นะคะ ก็คือกลุ่มของ tonic progression มุ่งหน้าเข้าไปหา subdominant แล้วไปกลุ่มของ dominant ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยไอตัว Neapolitan sixth chord เนี่ยค่ะ มันจะสามารถใช้ได้ในกลุ่มคอร์ดที่เป็น subdominant นะคะ ปกติเราจะคุ้น หนึ่ง ไป สี่ ไป ห้า หนึ่ง ไป สอง ไป ห้า ถูกไหมคะ คราวนี้ค่ะ ไอตัว สอง หรือ สี่ เนี่ย Neapolitan เขาไม่ใช้ เขาจะใช้เป็นตัวนี้แทน ก็คือ major สอง นะคะ หรือคอร์ด flat สอง นั่นเอง มันสามารถใช้แทนคอร์ดสองหรือคอร์ดสี่ได้ เพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่กลุ่ม progression chord dominant ต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะใช้ในคีย์ minor ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เรามักจะเข้าใจว่าอ่ะ diatonic triad ทั้ง เจ็ด นะคะ อย่างเช่นอาจให้ดูตัวอย่าง key C major เนี่ย คอร์ดสองจริงๆ มันต้องเป็น D minor หรือคอร์ดสอง minor ใช่ไหมคะ หรือ key C minor คอร์ดสองมันต้องเป็น D dim นะคะ แต่ทีเนี้ยการใช้ Neapolitan มันก็คือ flat ตัว สอง ก็คือ flat คอร์ดสอง flat note ตัว สอง นะคะ เดี๋ยวมาดูต่อไปอ่ะ อันนี้ชัดเจนนะคะ มาดูที่ key C major ก่อน ปกติแล้วเนี่ย C major อ่ะ คอร์ดหนึ่งคือคอร์ด C major แน่นอนละ อันนี้คิดเป็น triad ก่อนเนาะ คอร์ดหนึ่งคือคอร์ด C major ไปหา D minor ก็คือคอร์ดสอง minor ใช่ไหมคะ แต่การที่จะใช้ Neapolitan ได้เนี่ย เราต้อง flat โน้ตตัวแรกของคอร์ดสองลงมาก่อน อ่ะ คิดตามสเกลนะคะ โน้ตตัวแรกของ คีย์ C คือ C คือโด โน้ตตัวที่สองคือเร ถูกไหมคะ โดกับเรเนี่ย มันห่างกันหนึ่งเสียงเต็มหรือสอง semitone ถูกไหมคะ การที่เราจะเล่น Neapolitan six ได้ก็คือต้อง flat โน้ตตัว สอง ลงมาค่ะ ไม่ใช่ว่าเอะอะใส่เครื่องหมาย flat นะ flat ในที่นี้คือดึงแปลงเสียง โน้ตตัวที่สองของสเกลอะลงมาครึ่งเสียงหรือลงมาหนึ่ง semitone เพื่อให้โน้ตตัวแรกกับโน้ตที่สองมันห่างกันครึ่งเสียงอย่างอันเนี้ยห้องที่หนึ่งกับห้องที่สามเห็นไหมคะโน้ตโดไปหาเรแฟลตเนี่ยมันห่างกันครึ่งเสียง ซึ่งปกติแล้วตามสเกล C major โน้ตโน้ตเรตัวที่สองเนี่ยมันต้องเป็นเรตรงเร natural ถูกไหมคะแต่ว่าเราแฟลตมันมาไงเพื่อที่จะให้มันไปใกล้โน้ตตัวที่หนึ่งครึ่งเสียงจากโดไปหาเรแฟลตแล้วเราก็ปรับคอร์ดนั้นให้เป็นไปตาม major triad chord นะคะ อย่างภาพนี้อย่างห้องที่สี่นี้นะคะ เราแฟลตโน้ตตัวแรกคือ D flat แล้วเราต้องทำคอร์ดนี้ทั้งคอร์ดให้เป็นคอร์ด D flat major ซึ่งไม่ต้องสงสัยเพราะว่ามัน D flat major ไม่ใช่คอร์ดในคีย์ C อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือคอร์ดที่เป็น Neapolitan คือคอร์ดแฟลตสองนั่นเอง major สองนะคะที่ถูกแฟลตลงมาแล้ว และการใช้งานยังไม่เต็มที่ค่ะ ในเรื่องของการเรียบเรียงเสียงประสานนะคะ มันจะชอบใช้ในรูปแบบของการพลิกกลับคอร์ดครั้งที่หนึ่ง six หกก็คืออ่าพลิกกลับครั้งที่หนึ่ง หก สาม หรือคู่หกนั่นเองนะคะฟาซอลลาทีโดเรนะคะมันก็คือคู่หกแต่จริงๆแล้วก็คือก็คิดว่าเป็น Neapolitan six ก็คือหก สามนั่นแหละเนาะคราวนี้มาดูต่อไปคีย์ C minor ซึ่งเป็นคีย์คู่ขนานกันอย่างนี้เขาเรียกว่า parallel key parallel key ก็คือ C major กับ C minor เริ่มต้นด้วยตัวอักษร C เหมือนกันนะคะหรือเริ่มต้นด้วยโน้ต C เหมือนกันโน้ตสองก็คือโน้ตเรเหมือนกันอย่างเงี้ยคือ parallel key นะคะเราจะไปเจอคอร์ดแฟลตสองที่เป็นคอร์ดเดียวกันเห็นไหมคะลักษณะนี้แสดงว่า D flat major triad เนี่ยซึ่งเป็น Neapolitan หรือ flat สองเนี่ยสามารถอาศัยอยู่บนคีย์ C major ก็ได้หรืออาศัยอยู่บนคีย์ C minor ก็ได้นะคะอยู่ได้ทั้งหมดนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูว่ามันใช้งานยังไงตัวอย่างของการใช้ Neapolitan six chord นะคะอ่าอย่างในตัวอย่างนี้มันเป็นคีย์ E minor นะคะคีย์ E minor ติด F sharp มันจะเริ่มต้นด้วยกลุ่มโทนิกก่อนก็คือ C major คือคอร์ดหกคอร์ดหกอยู่ในกลุ่มโทนิกคอร์ดใช่ไหมคะตาม progression แล้วก็ปกติแล้วโทนิกต้องไป sub dominant ไม่สองก็สี่ใช่ไหมคะแต่เขาใช้ Neapolitan six เพื่อที่จะเป็น pre chord ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่คอร์ดห้าเห็นไหมคะคือ B major ห้า triad แล้วก็ไปหากลุ่มโทนิกเหมือนเดิมก็คือหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนั่นเองนะคะแต่เขาไม่ใช้สองไม่ใช้สี่ใช้ Neapolitan แล้วก็หกคือพลิกกลับครั้งที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนอืมประมาณนี้นะคะ แสดงว่าเราถ้าเราวิเคราะห์สมมุติว่าเราวิเคราะห์ละกันนะคะ เรามาดูว่าในก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่อง secondary dominant ไปแล้วเนาะ พวก ห้า major triad ของ ห้า dominant เซเว่น ของอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยถ้าเราวิเคราะห์ว่า เออ ถ้า F F major เป็น ห้า เป็น ห้า triad อย่างเงี้ยค่ะ F major จะเป็น ห้า ของอะไร ของคีย์อะไรนะคะ ถ้าคิดจริงๆแล้วมันคือคอร์ด ห้า ของคีย์ B flat major ถูกไหมคะ แล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ของอะไรมักจะตามด้วยคอร์ดนั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่านี้เราเจออะไร F major เป็น ห้า ของ B flat แต่ไม่ได้ตามด้วย B flat เห็นไหมคะ มันตามด้วย B major แสดงว่าตัด choice ในเรื่องของ secondary dominant ไปได้เลย คราวนี้เรามาดูว่าพอเราเรียนเรื่องนี้แล้วมันก็จะมีแนวทางการวิเคราะห์อีกคอร์ดหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง อันเนี้ยความเป็นไปได้ชัดเจนมากก็คือว่า ถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ secondary dominant แล้วนะคะ เราหาของไม่เจอแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูว่าคอร์ด F major ตัวเนี้ยโน้ต F ซึ่งเป็น root ของคอร์ด F เนี่ยค่ะ มันเป็นโน้ตตัวที่สองของ key E minor หรือเปล่า ใช่ แต่โน้ตตัวที่สองของ key E minor มันต้องเป็น F sharp ถูกไหมคะ มันต้องเป็น F sharp แต่มันดันกลายเป็น F natural แสดงว่าอันนี้มันเป็นจาก F sharp ซึ่งเป็นโน้ตที่สองมันถูก flat ลงมาแล้วครึ่งเสียงค่ะ เลยกลายเป็น F natural แล้วปรับคอร์ดให้เป็น F major triad แล้วก็วิธีการสังเกตอันที่สองก็คือว่ามันจะอยู่ในรูปของการพลิกกลับคอร์ดไตรแอดครั้งที่หนึ่งก็คือหก หรือหก สามนั่นเอง แล้วมักจะตามด้วยกลุ่ม dominant chord ก็คือห้า อันนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ว่ามันอาจจะเป็น Neapolitan six นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างต่อไป อันนี้เป็นคีย์เดิมนะคะนำหน้าด้วยคอร์ดหก C major เหมือนกันนะคะ แล้วก็เจอ F major อีก F เป็น ห้า ของ B flat ไม่ใช่ ห้า ของ B เพราะฉะนั้นตัด choice secondary dominant ออกนะคะทีนี้ก็มาดูเหมือนเดิมค่ะ F เป็นโน้ตลำดับที่สองของ E minor ได้ ซึ่งถูก flat ลงมาแล้วนะคะ โน้ตเดิมเป็น F sharp flat ลงมาเป็น F natural เพราะฉะนั้น E กับ F ห่างกันครึ่งเสียงแล้วค่ะ แล้วก็รูปแบบของการพลิกกลับคอร์ดเป็นไตรแอดครั้งที่หนึ่ง ตามด้วยกลุ่มคอร์ดห้าก็คือ dominant เซเว่น เราก็จะสังเกตว่า progression chord มันเรียงตาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวลองฟังอันนี้เป็นการใช้ Neapolitan Neapolitan six ตามด้วยห้า dominant นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปคีย์เดิม Neapolitan six ก็มักจะตามด้วย Cadential six four เหมือนกันนะคะ ลักษณะนี้เราเรียกกลุ่มของ Cadential six four ก็คือ หนึ่ง หก สี่ ตามด้วย ห้า มันก็คือคอร์ด ห้า นั่นแหละนะคะ ลักษณะของการใช้ Cadential six four ตัวนี้นะคะ แทนที่ Composer จะใช้ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วไป หนึ่ง เลย ไม่เอาค่ะ อยากหลอกเสียง โดยการที่การพลิกกลับไตแอดครั้งสุดท้ายคือ หก สี่ เนี่ยค่ะ โน้ตเบสเนี่ย มันจะกลายเป็นโน้ตลำดับที่ ห้า ของคอร์ด E minor ใช่ไหมคะ มีซอน ที โน้ตตัวสุดท้ายคือ T ใช่ไหมคะ ซึ่งโน้ต T มันก็เป็นโน้ตตัวที่ ห้า ของ E เหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนำเขาต้องการที่จะให้เรารู้ว่ามันกำลังจะเข้าสู่คอร์ด ห้า แล้ว แต่ยังไม่เข้าคอร์ด ห้า จริงๆ โดยการหลอกโดยการใช้ยังใช้คอร์ด หนึ่ง อยู่ เบสเล่น ห้า แล้ว แต่คอร์ดยังไม่เข้าคอร์ด ห้า เห็นไหมคะ มันยังกลายเป็นคอร์ด หนึ่งพลิกกลับครั้งสุดท้ายคือ หก สี่ แต่เบสเริ่มเข้าคอร์ด ห้า แล้ว แล้วก็ซ้ำเบสอีกรอบหนึ่ง ข้างบนกลายเป็นคอร์ด ห้า โดยสมบูรณ์ ลักษณะนี้จะเป็นการใช้ Cadential six four นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังดู อืม นะคะ นี่คือ Neapolitan six ตามด้วย Cadential six four แสดงว่าตรงนี้มันคือ dominant กลุ่มของ dominant chord ได้นะคะ ต่อไป คีย์ E minor เหมือนกันตัวอย่างนี้นะคะ Neapolitan six ตามด้วย secondary dominant แสดงว่ากลุ่ม secondary dominant ก็หรือ secondary leading tone นะคะ อันนี้ เจ็ด dim ของ เขาเรียกว่า secondary leading tone leading tone คือคอร์ด เจ็ด โน้ต เจ็ด นะคะ ก็เป็นกลุ่มของ dominant chord ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสังเกตได้อีกว่า Neapolitan six ตามด้วยกลุ่มของ เจ็ด dim ของหรือ ห้า ของก็ได้นะคะ progression ของก็จะเป็น หนึ่ง สี่ หนึ่ง อ่า โทษทีค่ะ โทนิก กลุ่มโทนิกแล้วกันเนาะ กลุ่ม tonic chord ตามด้วยกลุ่ม subdominant เราไม่ใช้ สอง หรือ สี่ เราใช้ เอ็น ซิก แทน หรือ Neapolitan six แทน และตามด้วย dominant แล้วก็กลับไปหาโทนิกนะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่าลองดูค่ะว่าเข้าใจจริงหรือเปล่านะคะ แบบฝึกหัดแรกให้หา Neapolitan chord บนบันไดเสียงต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งมาดูก่อน คอร์ด Neapolitan บนบันไดเสียง E minor อ่าเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ตามตัวอย่างนะคะ เราต้องดูก่อนว่าโน้ตตัวที่สองหรือคอร์ดลำดับที่สองของคีย์ E minor คือโน้ตอะไรคอร์ดอะไรนะคะ ถ้าคิดเป็นสเกล โน้ตตัวที่ สอง ของ E minor คือ F sharp ซึ่ง E กับ F sharp ห่างกัน หนึ่ง เสียงเต็ม หรือสอง semitone ถูกไหมคะ คราวนี้การสร้าง Neapolitan sixth chord ก็คือว่าจะต้อง flat โน้ตตัวที่ สอง ลงมาจาก F sharp ลงมาเป็น F natural แล้วปรับคอร์ดนั้นให้เป็น F major triad นะคะ ข้อ สอง เหมือนกัน Neapolitan บนบันไดเสียง C minor ซึ่งโน้ตตัวที่ สอง ของ C minor คือ D C กับ D ห่างหนึ่งเสียงเต็ม ทำยังไง flat ตัว D ลงมาให้กลายเป็นโน้ต D flat แล้วปรับคอร์ดนั้นให้เป็นคอร์ด D flat major triad ก็จะได้ Neapolitan นะคะ ลองทำดูนะคะ แปด ข้อ แล้วก็ไปดาวน์โหลดใบงานรายละเอียดอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ มีให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วในโฟลเดอร์ทฤษฎี สาม นะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแบบนี้ แต่มีจำนวนข้อมากกว่านี้ ลองทำดูนะคะในเบื้องต้นเพื่อทดสอบความเข้าใจในเรื่องของการใช้ Neapolitan chord นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดที่อยู่ท้ายใบงานที่จะให้ไปดาวน์โหลด ก็จะมีแบบฝึกหัดอันนี้ด้วย ก็คือว่าให้เราวิเคราะห์คอร์ดเหล่านี้ค่ะ หก ห้องเนี้ยค่ะ ว่าแต่ละคอร์ดในแต่ละห้องอ่ะ มันเป็น Neapolitan ของคอร์ดอะไร ด้านบนที่เขียนว่าคอร์ดเราขีดนะคะ ก็หาก่อนว่ามันคือคอร์ด triad major ชื่ออะไรนะคะ แล้วเราค่อยมาบอกว่ามันเป็น flat สอง หรือมันเป็น Neapolitan ของคีย์ไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอบตอบได้ทั้งสอง สองคีย์ทั้ง major minor key ที่สามารถหา parallel key กันได้นะคะ เช่น C major หรือ C minor ก็ได้ตอบได้สอง สองแบบนะคะ แต่ถ้าอันไหนไม่มี relative key ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใส่แค่คีย์เดียวพอนะคะ อันนี้ลองทำดูในเรื่องของ Neapolitan sixth chord นะคะ ถ้าเกิดว่าทำแบบฝึกหัดท้ายใบงานในเรื่องของ Neapolitan six แล้วเนี่ย ถ่ายรูปส่งมาส่ง inbox มานะคะ แล้วเดี๋ยวจะดูให้ตรวจให้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของ augmented six นะคะ ซึ่งมีกระบวนการที่ยาวกว่านี้นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งคือลักษณะของการใช้ Neapolitan six chord มันจะมีเป็น triad นะคะ มันจะไม่มี seven ไม่มี seven chord นะคะ อันนี้นึกเอาไว้เลยว่าเวลาวิเคราะห์นะคะ ถ้าเราเจอ triad พลิกกลับครั้งที่หนึ่งสันนิษฐานไว้ก่อน อันดับแรก secondary dominant หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ได้ตามด้วย ห้า ของตามด้วยคอร์ดนั้น ก็ดูว่ามันเป็นคอร์ดลำดับที่ สอง หรือคอร์ดสอง major ของคีย์ของเพลงนั้นได้หรือเปล่านะคะ ลองวิเคราะห์ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวจะลองใส่แบบฝึกหัดที่มันเป็น four part แล้วก็มี Neapolitan อยู่ข้างใน ลองดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า อันนี้เบื้องต้นลองทำดูก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ